สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ วันนี้เรามาอยู่ที่ป่าตะเคียนนะผู้ชม เราจะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขด้วยกันนะครับท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะไปขอตัวเลขเนาะเราก็ ไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะท่านผู้ชม ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้เราก็ทดลอง มือถือเครื่องใหม่นะผู้ชมเนาะ ขอบคุณภาพสวยๆจาก Redmi Note 9นะผู้ชมเนาะวันนี้เราสั่งมาใหม่นะผู้ชม สำหรับช่องเลขเด็ดดวงเฮงโดยเฉพาะท่านผู้ชมเนาะ สีสันสวยงามนะผู้ชม สดใสมากๆนะผู้ชมเนาะอาจจะเป็นเพราะของใหม่นะผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ แม่ตะเคียนทองสาวนะผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปส่องตัวเลขด้วยกันนะผู้ชมเนาะว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหน โอ้ยังไม่ได้รูปเลยนะท่านผู้ชม แม่ก็ให้ขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะ ใครเห็นตัวไหนท่านผู้ชม เลข7หรือเลข2เนาะ น่าจะเป็น2เนาะ ไม่2ก็7นะท่านผู้ชม ที่มองเห็นตัวเลขในขณะนี้นะท่านผู้ชมเนาะ2332นะท่านผู้ชม2332หรือ2552นะท่านผู้ชม ที่มองเห็นอยู่ในขณะนี้นะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะผู้ชมว่าจะเห็นตัวไหนนะ แต่ทางแอดมินมองด้วยตาเปล่าก่อนเหมือนคนมาเขียนไว้เลยนะผู้ชม เหมือนเลข175หรือ173นี่แหละท่านผู้ชมเนาะถ้ามองด้วยตาเปล่าท่านผู้ชม เลข1หรือเลข6เนาะ ท่านผู้ชมดูซิ มัน1หรือ6ท่านผู้ชม เอาแอดมินจะตีตัวเลขให้ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ 6776นะผู้ชมหรือ1771นะผู้ชมเนาะ ตีความหมายอย่างนี้เลยนะท่านผู้ชม7337 7557นะผู้ชมเนาะ ดูไปด้วยกันนะผู้ชมนะว่าเห็นตัวเลขตัวไหนนะผู้ชม แต่ตัวเลขขึ้นแล้วนะผู้ชมนั่นน่ะ ดูด้วยกันนะครับว่าเห็นตัวเลขตัวไหนทางแอดมินจะมองเห็นเป็นเลข ไม่1ก็6นะผู้ชมเนาะ1771นะครับท่านผู้ชม7337 7557หรือ1551นะผู้ชมเนาะ หรือ6776นะผู้ชมตีตัวเลขได้หลาย หลายตัวเลขนะผู้ชมเนาะ เดี๋ยวดูนะครับดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมว่าใช่หรือไม่นะผู้ชมตัวเลขชัดนะ มันคนเขียนไว้เลยนะผู้ชมเดี๋ยวเนาะ1771นะผู้ชม7337 7557 6776นะผู้ชมเนาะ ถ้าดูไม่ผิดนะผู้ชม หรือถ้า ทาง ท่านผู้ชมจะตีตัวเลขเอาเลยก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ทำไมมันเห็นเลข229บ่ท่านผู้ชมหรือ28น่าตัวเล็กๆอ่ะ2882 2992นะท่านผู้ชม เนี่ยที่มองเห็นนะผู้ชมเนาะแต่จุดนี้จะชัดเจนมากนะท่านผู้ชมเนี่ยเราจะชี้ให้ดู อันนี้มันเลข1นะผู้ชมไม่1ก็6นะ อันนี้เลข7นะผู้ชม1771นะผู้ชมนะหรือ6776ตัวนี้ไม่3ก็5นะผู้ชมเนาะ7557หรือ7337นะผู้ชมตรงนี้เนาะ หรือใครจะมองเห็นตัวเลขเป็นอย่างอื่นก็คอมเมนต์เข้ามาล่างคลิปนะผู้ชม คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม ตัวเลขเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่มองเห็นก็เป็น1771นะผู้ชมหรือ6776 7557 7337รวมทั้ง1551นะผู้ชมเนาะหรือ1331เนาะตีได้มาหลายตัวเลขนะผู้ชม หรือจะเป็น2992 2882นะผู้ชม เดี๋ยวดูอีกครั้งนะผู้ชมเนาะ ดูให้เห็นกันชัดๆเลยนะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจับตัวเลขก็เลยก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ ไม่ต้องเชื่อแอดมินก็ได้นะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับคลิปนี้เราคงบอกว่าบ๊ายบาย